สองไม่เอาก้มไว้ดิอย่ายกตัวดิก้มไว้ตลอดทางก้มไว้ สุดยอดธรรมะ
อือหือ
ให้เป็น3แต่ต้องเข้าโกนะต่อไปนี้ไม่มีออกนอกโกแล้วไม่นับให้นะ3แล้วเร็ว3ตั้งใจขึ้นให้น้อยๆแล้วเหวี่ยงสุดเลยหมุน สุดยอด 4
อือหือแจ๋วมาก
เห็นไหมง่ายมากเลยทำแบบนี้เห็นไหม4อย่าใช้มือขวาดิบอกแล้วใช้แขนซ้าย5โอเค
โอ้โห
6
แจ๋วมากลูกนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย7โอเครอดไปรอดไปแต่แบบนี้ไม่เอานะพยายามให้ลอยนะลูก8ดีมาก แขนซ้ายตึง อ้าวมันเข้าโกไหนอะคุณ
สุด
มั่วโกนี้มันโกปลอมมันนู้นน่ะครับ8
ยังแปดอยู่เนาะเออ
8อยู่ฮะ มืออย่าให้หลุดเด็ก9โอเค
สาให้อีกเหรอเนี่ยป้ากะว่าจะให้ลงไปเหลือเจ็ดเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
เข้าโกไงฮะ เข้าโกไง9อยู่คุณ
โอ้ยธรรมะป้าลดให้
เร็วเร็ว
ครอบโกลุก
เหลือเจ็ดเลย
ไม่เอาไม่เอาตั้งใจยืนให้ดี
ขึ้นภูเขา
ดันก้นข้างหลังงอเข่านิดนึงเร็ว
เร็ว
เร็ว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 
ดันก้นให้
9แล้วครับ
งูบาด
โอ้โหอ่ะ
10 <laughs> ยอด ให้11โอเค
ทำไม
มันเฉียวไปนิดนึงแต่ถือว่าให้ยืนดีมากลูกนี้อ่ะ
อืม
เชิญสัก
อ่ะ
11 ใช่มันชนเสาแต่มันชนเสาเด้งเข้า
อันนี้ เอางี้ธรรมะ ลูกเนี้ยขอให้ถูกต้องทุกอย่างลูกเดียวป้าขอ
ยืนแขนซ้ายตึง ดันก้นไปข้างหลังนิดนึงสวยๆเอาให้ลอยนะ
เออเอาแบบจัดเต็มเลยนะ
โอเคแต่ยืนให้อยู่จบวงหน่อยทีขออีกที
เออเออ
จบวงให้สวย ดี ทีนะ
เท่าไหร่หรอ
12
ขอลูกจัดเต็มหน่อยดีลูกจัดเต็มอ่ะ
จัดเต็มนะ
เอออันนี้ป้าชอบมาก
นี่แหละครับเต็มเต็มศึกสยาม
backswing ก็ดีด้วย
ไปเลย
เฮ้ยป้าแหม่มไม่ถ่ายรูปป้าว่า
ฮะ
ถ่ายไม่ทันครับลูกกอล์ฟมันเร็วมาก
ถ่ายไม่ทันมันเร็วมาก
เฟียป้าแหม่ม
เอาทำต่อทำต่อธรรมะ
เออ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวป้าย้ายมามุมนี้มั่ง
3แล้วเร็ว 3แล้วเร็ว
เขาอยากให้เห็นลูกกอล์ฟเหรออ่ะ
13อยู่ตั้งใจเหยียดแขนซ้ายตึง13อยู่ เมื่อกี้12ก็เป็น13
ฟังไปสามอยู่
แขนซ้ายตึง